มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของเกมแอคชั่นกาชาสมัยนี้ที่จะต้องมีการ service เหล่าชายหนุ่มผู้มีรสนิยมอันดีงาม หรือชื่ออย่างเป็นทางการเลยก็คือเหล่า Men of Culture ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมาในรูปแบบของการแต่งกายตัวละครนู่นนี่นั่น แต่สำหรับเกม Aether Gazer มันล้ำหน้าไปกว่านั้น มันไม่ใช่แค่การแต่งกายตัวละคร แต่มันยันมุมกล้องอะหรืออย่างการใช้ท่าไม้ตายประสานของเกมนี้ที่แบบว่า มันต้องทำกันขนาดนี้เลยไหมเนี่ย
行くぞテウト、プランアルファだ。バッチリ承知です。きっちり決めます。フィニッシュ。たっぷり感謝です。
ว่ากันว่าหากภูเขาสองลูกเคลื่อนที่ชนกัน มันจะเกิดแผ่นดินไหวที่ไม่อาจหยุดยั้ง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 ซึ่งตัวผมเนี่ยซุ่มเล่นเกมนี้อยู่นานนานตั้งแต่ตอนที่เกงเชนเข้า global อ่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าซุ่มเล่นมาเป็นปี โดยที่เกมนี้เป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว มี endgame content ที่ไม่กดดันมาก มีกิจกรรมแจกเพชรแจกตัวละครมากมาย อย่างในตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมแจกเจ้าแม่กาลี ตัวละคร rank S ธาตุสายฟ้า โดยแจกถึง 5 ก๊อปปี้กันเลยทีเดียว ทำให้เราสามารถอัพ rank ของกาลีไปจนถึงระดับ Triple S ได้ โดยไม่ต้องสุ่มกาชาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งเกมนี้ผมมองว่าตัวละครระดับ SS เนี่ย มันก็แทบจะเคลียร์ทุกคอนเทนต์ของเกมได้แล้ว แต่นี่แจกกันถึงระดับ Triple S กันเลยทีเดียว โอ้โห แล้วบอกเลยว่าเจ้าแม่กาลีนี่มันชิบหาย เห็นแล้วนึกถึง Mystic สืบทอดจาก Black Desert คือระบบการทำ combo และ mechanic ต่างๆของตัวละครในเกมนี้เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ละตัวมันจะมีรูปแบบการเล่นการกด skill ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง แม้กระทั่งตัวละคร 4 ดาวหรือว่า rank A เนี่ยยังทำออกมาได้ดีมากๆ โดยเกมนี้เราจะสามารถจัดปาร์ตี้ได้สูงสุด 3 ตัว ซึ่งเราเนี่ยจะบังคับได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็น AI และ AI ของเกมนี้มันไม่ใช่ไก่กาอาราเล่แต่อย่างใด บางตัวละครเนี่ยมันเล่นเก่งและทำ damage ได้เยอะกว่าตอนที่ผมเล่นเองซะอีก และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับระบบปาร์ตี้เลยก็คือ การจัดทีมที่หลากหลาย คือเกมนี้ตัวละครจะถูกแบ่งออกเป็น 6 faction และ 8 ธาตุ อย่างถ้าในปาร์ตี้มีเทพอียิปต์หรือ AKA ตัวละครจากฝั่งแม่น้ำไนล์2ตัว ก็จะทำให้ cri rate เพิ่มขึ้น 30% และถ้ามี 3 ตัวก็จะทำให้ cri damage เพิ่มขึ้นอีก 15% และถ้ายิ่งเป็นธาตุเดียวกันด้วยเนี่ย ก็จะได้ buff ที่ส่งเสริมกันแบบเบิ่มๆ อย่างทอสกับเซกเมตเนี่ย นอกจากจะมาจาก faction เดียวกันแล้ว ก็ยังเป็นสายกายภาพเหมือนกันด้วย และยังสามารถใช้ท่าไม้ตายประสานร่วมกันได้อีกด้วย บอกเลยว่าตี้นี้คือแรงจัดๆอ๋อใช่ เกมนี้มีระบบ Ultimate Skill Chain หรือก็คือท่าไม้ตายประสานที่จะมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก คือเอาจริงๆ ทุกตัวละครในเกมนี้สามารถใช้ท่าไม้ตายเดี่ยวๆของตัวเองได้ทั้งหมด แต่มันจะไม่แรงและ buff ที่ได้หลังจากการใช้ก็อาจจะโหดไม่เท่า ทำให้ meta การจัดทีมของเกมนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวละครอย่างน้อย 2 ตัวที่สามารถใช้ ulti ร่วมกันได้ อย่างบูเซนโบเนี่ยสามารถใช้ ulti ร่วมกันกับอิซานามิและก็ชินริ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ท่าไม้ตายประสานแบบ Exclusive 3 คนร่วมกันกับชินริแล้วก็จินเอได้ด้วย
チームナギマイル。
隊長、無全坊ちゃん、今よ。4暁なぎ、どうだ、受けてみろ。
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทีมสามสาวเทพญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่ผมชอบชอบชอบมากที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้แม่คอยละมักแห้งมักหลายสาวญี่ปุ่นนี่และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆในเกมนี้และอยากให้หลายๆเกมเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยเนี่ยก็คือเวลาที่มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาตัวละครเก่าๆก็จะถูก buff ผ่านระบบ Synergy Boost คือมันไม่ใช่การ buff แบบขอไปทีแต่มันคือโหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างชูตัวละครสาวแว่นหอกคู่สายฟ้าที่ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหโดนด่าโดนบูลลี่สารพัดว่าอ่อนอย่างงุ้นอย่างนี้แต่ตอนนี้นี่เผลอๆตี้ของนางนี่โหดกว่าตี้สามสาวเทพญี่ปุ่นของผมซะอีกและยังมีอีกหลายตัวละครเลยที่โหดขึ้นมากๆเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็ถือว่าดีเกินคาดถึงแม้ว่าจะมีการกระจายบทให้หลายๆตัวละครแต่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ไม่เคยลืมว่าเวอร์ดันดีคือนางเอกของเกมเรียกได้ว่าเธอเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในแทบจะทุกๆเหตุการณ์ซึ่งในปัจจุบันตัวเธอก็ได้มาถึงร่างสุดยอดที่เก่งและอลังการมากๆแต่ถึงแม้ว่าจะโหดขึ้นแค่ไหนก็ยังคงความติงตองแล้วก็น่ารักเหมือนเดิม <laughs> โดยการจะได้มาเนี่ยก็ไม่ยากเลยเพราะมีกิจกรรมที่แจกทั้งตัวละครเวอร์ดันดีและอาวุธประจำตัวและไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ทันเวลาเพราะกิจกรรมนี้มีระยะเวลาอยู่ที่ Infinity คือเกมนี้ก็จะมีคอนเทนต์ให้เล่นอยู่หลากหลายซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี End Game Content ที่ค่อนข้างตึงอยู่อย่าง Iterative Test ที่จะเป็นคอนเทนต์รายสัปดาห์โดยให้ผู้เล่นไต่ความยากจากระดับ 1 ไปจนถึง 8 ซึ่งของรางวัลที่ได้ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละขั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าสัปดาห์นี้ไม่ผ่านระดับ 8 นี่คือมันจะเป็นจะตายของที่ได้มันจะน้อยจนสิ้นหวังเพราะของรางวัลที่ได้รับจากการเคลียร์เนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นไปในเรื่องของความภูมิใจซะมากกว่าประมาณว่าข้าสามารถผ่านระดับ 8 ได้แล้วนะเว้ยซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเนี่ยไม่เคยยอมใครในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่หลังจากที่พยายามมา 10 ปีผมก็ไม่สามารถผ่านชั้นที่ 8 ได้สักทีเลยไปหาดู YouTube ว่าเขาผ่านกันได้ยังไงจัดตี้แบบไหนซึ่งปรากฏว่าโอ้โหผมไปเห็นบางช่องแม่งใช้ตัวละคร4ดาวแรง A ก็สามารถผ่านได้ซะงั้นมันเลยทำให้ผมต้องศึกษาวิธีการเล่นและโมบิลใหม่ทั้งหมดจนสามารถผ่านได้ในที่สุด คือเกมนี้มันมีการจัด tier list เอาไว้เป็นเรื่องเป็นราวก็จริงแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นในเชิงของการลงทุนซะมากกว่าอย่างถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วอยากจะโหดไวๆเนี่ยก็เน้นเปิดเน้นปั้นตัวละครที่อยู่ tier สูงๆได้เลยแต่ก็ใช่ว่าตัวละครที่อยู่ tier ต่ำๆเนี่ยมันจะไม่สามารถเคลียร์ end game content ได้มันเคลียร์ได้แต่อาจจะต้องทำของต้องลงทุนลงแรงเยอะกว่าตัวละครที่อยู่ tier บนๆอย่างตี้สามสาวพลังสายฟ้าเนี่ยของแน่นไม่พอนี่ผมกดแบบยิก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 คือกดจนแบบอีกนิดเดียวนี่มือผมจะเต้นระบำได้อยู่แล้วคือสู้มือชิบหายกว่าจะผ่านได้ในขณะที่ทอสกับเซ็กเมดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบว่ายังไงก็ผ่านได้แน่ๆคือชิลชิบหาย แม่สมแล้วที่อยู่ tier สูงสุดตลอดมา คือถามว่ามันผ่านได้เหมือนกันไหม มันก็ใช่แหละ แต่ตี้หนึ่งนี่คือผ่านได้แบบสบายๆ ส่วนอีกตี้นี่คือผ่านได้แบบสู้ชีวิต แต่ไม่เป็นไร ยังไงซะอันดับหนึ่งในใจของผมก็ยังคงเป็นปาร์ตี้สามสาวญี่ปุ่นตี้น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 ี้เซิร์ฟ global ตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่อย่างบรามาเข้ามา ซึ่งผมเห็นคนเขาบ่นกันใน Reddit ว่า ตอนนี้น้องไม่โหดอย่างนั้นอย่างนี้ผ่าน Iterative ชั้น 8 ไม่ไหวจนกว่าจะมีภาวติมา blah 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 แต่ผมบอกเลยว่า เธอกลายมาเป็นอีกหนึ่งกำลังรบหลักของผมไปแล้ว ด้วยความสามารถในการเร่งเกจถ้าไม่ตายให้แก่ทีมที่โคตรดี และมี damage ulti ที่โคตรแรง แถมยังสามารถแปลงร่างเป็นสาวที่วันพระวันเจ้าเนี่ยก็ยังไม่เว้น ที่แน่ๆคือผมเล่นนางคู่กับหญิงเชียวและก็ลิวเหลียงผ่าน Iterative ชั้น 8 ได้ ทั้งๆที่ของเนี่ยก็ยังไม่ full ทีมที่ใช้เนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่แท้จริง เพราะว่าภาวติที่เอาไว้ใช้เล่นคู่กับนางจริงๆเนี่ยมันยังไม่มา และเซตของซิจิวที่ใส่อยู่เนี่ยก็ยังไม่ใช่เซตที่โหดที่สุดอีก เพราะว่ามันก็ยังไม่มาเช่นกัน โอ้โห ขนาดของยังไม่มาทีมยังไม่มียังยอดเยี่ยมขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่า ถ้ามันมาครบแล้วเนี่ยมันจะวิเศษขนาดไหน
あとは任せろ。ボンがいれば安心安全大安泰。
และในไม่ช้านี้ Aether Gazer ก็กำลังจะมีcollab กับเกมล่ามอนระดับตำนานอย่าง God Eater โอ้โห บอกเลย God Eater ผมนี่ตามเล่นแทบจะทุกภาคตั้งแต่ในเครื่อง PSP ซึ่งก็จะมาด้วยกัน 2 ตัวละครนั่นก็คือเอลิซาผู้ที่ได้สมญานามว่า Queen of Under และก็ CL ซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมให้เราไปเข้าร่วมลุ้นโชคที่หน้าเว็บของ Aether Gazer Official โอ้โห บอกเลยว่ารางวัลใหญ่นี่คือโหดมากๆ ซึ่งถ้าผมได้รางวัลนี้เนี่ย ผมจะทำคลิปทำคอนเทนต์เกมนี้ติดกันเป็นเวลา 10 ปี โปรโมทให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย สาธุ จริงๆ แล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเกม Waifu Gazer เอ้ย Aether Gazer เพราะผมเองก็ถือเป็นคนหนึ่งที่ชอบและเล่นเกมนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว อ้อแล้วก็เกมนี้มีการเปลี่ยนผู้ให้บริการจากโยสตามาเป็นยองชิสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยก็อย่าลืมไปผูก ID ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าเล่นได้ คือถ้ามันเลย deadline แล้ว ID หายนี่ก็คือเศร้าเลยนะ อย่าง Counter Strike ของผมนี่คือหายวับ บอกเลยว่าโคตรเสียดาย และในวันนี้กระผมเซต Hope ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับชเวบ